สวัสดีครับพบกับช่องจิ๋ตเที่ยวกินเนี่ยนะครับวันนี้เราพามาเที่ยวถ้ำหลวงนะครับ ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน ตอนนี้จะพาไปดูที่เที่ยวที่สระมรกตกันนะครับเมื่อเป็นไงไปดูครับ นี่ก็ทางที่จะเดินไปที่สระน้ำมรกตนะครับ บรรยากาศสองข้างทางครับ
แม่เอากี่ลูกหกหรือว่าเก้า ออกมาไข
บรรยาก บรรยากาศช่วงนี้ก็สวยอยู่นะครับ มันหยุดก็คนก็เที่ยวเยอะอยู่นะ นี่ก็เป็นช่วงช่วงมันหยุดนะครับ ก็ช่วงนี้ก็ดีครับนักท่องเที่ยว นักท่องเที่ยวไทยสบายครับ เดี๋ยวไปดูสระมรกต สวยมากๆบรรยากาศไม่ร้อนนะครับ เย็นร่มรื่นครับ ร่มรื่นเย็นค่อนข้างสบาย มีจุดคัดกรองนะครับก่อนเข้าไปข้างใน มีจุดคัดกรองโควิดนะครับก่อนที่จะเดินไปสระน้ำมรกต ก็มีทางเดินชมธรรมชาติด้วยนะครับเดินในป่า อาจจะนั้นไม่เดินครับเพราะว่าปีที่แล้วผมก็เคยถ่ายไว้คลิป ปีนี้ว่าเป็นไงก็เลยมาอัปเดตให้ดูเฉยๆครับ จะเดินเข้าไปดูตรงสระน้ำมรกตแล้วก็กลับ เพราะว่าสระน้ำมรกตตอนนี้สามารถ พาเด็กพาอะไรมานั่งมาเล่นน้ำได้ด้วยนะครับ เล่นน้ำข้างในได้ด้วยนะ เล่นน้ำหลุน นี่ครับ บรรยากาศ ทางเข้า มีร้านค้าสวัสดิการ วันหยุดพักผ่อนก็มานั่งเล่นได้ด้วยนะครับ อากาศเย็นๆ มาเล่นเล่นเล่นพักใต้ร่มมงร่มไม้ได้นะครับ วันหยุดพักผ่อน ร่มเย็นมากๆมีที่นั่ง มาทำอาหารกินก็ได้นะครับ แล้วก็มาเล่นน้ำ สระน้ำมรกตได้ด้วย เขาเปิดให้ลงน้ำเล่นเล่นน้ำได้แล้วนะครับ น้ำที่ สูบออกถ้ำหลวงที่เป็นสีเขียวมรกตนะครับ ไปดูครับว่าตอนนี้ยังเป็นสีเขียวมรกตหรือเปล่า นี่ครับดูบรรยากาศ คนเยอะมากเลยครับ มันหยุด นักท่องเที่ยวเยอะมากเลย พากันหอบลูกหลานมานั่งเล่นให้เด็กเล่นน้ำ ผู้ใหญ่ก็นั่งทานอาหารไปรอ สบายครับ บรรยากาศร่มรื่น สวยครับ พากันมานั่ง นี่ครับ นี่ก็คือ ประวัติศาสตร์ครับ บ่อบาดาล นี่ครับ เด็กๆสนุกเลยครับเพราะว่า ลงน้ำเล่นน้ำได้สบาย สระขุน สระขุนน้ำมรกตแบบสวยๆ ปีนี้ไม่ค่อยมรกตเหมือนปีที่แล้วเลย ปีที่แล้วมรกตเยอะกว่านี้ นี่ครับน้ำ น้ำมรกตที่ สูบออกปีที่แล้ว นี่ครับสระน้ำมรกต อันนี้ก็คือสระน้ำมรกตนี่เอง ที่สูบออกมา น้ำออกจากหมูป่า นี่ก็คือสระมรกต ตรงนู้นก็จะให้เด็กๆลงเล่นน้ำได้นะครับ สวยมาก สวยจริงๆ นี่ก็น้ำเย็นเลยนะครับ สวยสวย นี่ครับมีปลาคาร์ฟสวยๆเลยครับ
แม่ในน้ำไม่มีไหมอะค่ะ มีปลาด้วยที่ไหน ปลาทับทิมสวยมาก
สวยมากครับ ปลาคาร์ฟสวยๆ
ปลาคาร์ฟคือปลาอะไร
ปลาคาร์ฟ สวยมากครับสระมรกต
เขาซื้อมาปล่อยแล้วนะ
นี่ครับเล่นน้ำได้ด้วยครับ พาเหล็กมาเล่นน้ำได้ครับ อันนี้ก็เป็นทางเดินที่มาจากสระมรกตที่จะออกไปทางออกเหมือนกันนะครับ ก็เดินชมต้นมงต้นไม้ไปนะครับชมธรรมชาติ อากาศเย็นครับตรงนี้ปีที่แล้วผมก็เคยมาถ่ายนะครับ ปีนี้ได้ผ่านมาก็เลยมาอัปเดตให้ดูครับว่าเป็นยังไง นี่เราเข้าทางนู้นแล้วเดินอ้อมมาทางนี้ก็ได้นะครับ มันก็จะไปออกทางออกเหมือนกันครับ ตรงนี้แล้วก็จะไปที่ ที่สิบสามหมูป่าที่จะจะแซมนะครับ เดี๋ยวไปรู้ว่ามันไปออกตรงไหนครับ เดี๋ยวไปลุ้นว่าข้างหน้าจะไปออก เดินเลี่ยนเลี่ยนดูนกดูปลา ชมธรรมชาติไป เย็นเย็น ต้นอะไรนะ เตยหนาม เตยหนาม สวย เดี๋ยวไปรู้ว่ามันจะไปออกตรงไหนครับไปรอลุ้นกันครับ แล้วก็มาออกตรงนี้นะครับ เราเข้าเราเข้าทางนี้นะครับ เข้าทางนี้ออกออกมาทางป่าเย็นกว่าครับเดินทางป่า เดี๋ยวจะไปต่อที่ ที่ที่ที่ถ้ำนะครับ ตรงนี้ก็สามมรกตก็มีแค่นี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจเลยนะครับไปแล้วครับไป ที่ถ้ำต่อดีกว่าครับ